สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะค่ะมันนี่กะมาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ ค่ะมันนี่เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับนาวานเนาะค่ะค่ะนาวานนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นสิฝันจังใดเฮากลับไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของนาวานพร้อมกันเนาะค่ะนาวานค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนวานค่ะ
ค่ะมันนี่ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับนาวานเนาะค่ะค่ะกะบ่ได้มาติดตามเพิ่นเฮิกเติบเนาะค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ มาเที่ยวนี้ก็มาพอเพิ่นอยู่ให้ค่ะ ค่ะเรื่องเล่าวความฝันของนาวานเพื่อสิให้แนวทางเขาจังไดกะ ฟังไปนำกันค่ะ กับความฝันของนาวานค่ะฝันจังไดค่ะนาวาน
ฝันว่าไอ้เนี่ยย่างย่างไปไป ไปเจอไอ้แม่กับลูก เพิ่นปลูกกระต๊อบอยู่ข้างทางนะ
ค่ะ
ก็ว่าไปเห็นโอ้ไปหลงมักลูกเพิ่น
อืม
หลงมักลูกเพิ่น
เออ
อายุประมาณจังส่ำใด
ประมาณสิบสิบเจ็ดสิบแปดนี่ไปจักคือ
โอ้ค่ะ
เออ
เป็นผู้สาวเด็กน้อย
เป็นผู้สาวเด็กน้อย
เออเป็นผู้สาวเด็กน้อย ก็แม่เพิ่นก็
ค่ะ
แต่แม่เพิ่นบ่เห็นเราเห็นเห็นแต่ลูกเพิ่นเห็นอยู่แม่เพิ่นน่ะแต่บ่ได้สนใจนะ
ค่ะ
ค่ะ
สนใจแต่ลูกเพิ่น
ค่ะ
บ้านนี้ก็แนมไปอยู่กลางไอ้ข้างทางนะ
ค่ะ
ค่ะ
มีแต่ไอ้บ้านไอ้แอมหญ้าคาไอ้สมัย น่ะก็บ่ฮู้แล้วบัดนี้
สมัยแต่พ่อแต่แม่
อืมแต่โบราณจัง
เออพุ่นละ
ค่ะ
ซั่นบ่
เออตั้งแต่โบราณโบราณพุ่นละ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าเพิ่นสิเอาหญ้าคามาแอมเนาะ
อืม แม่นแอมเป็นนี่กระต๊อบไอ้
ค่ะ
คือเพิ่งขายของอย่างปัจจุบันนี่นะ
อืมค่ะ
ค่ะ
เออ
มุงหญ้าพร้อม
แม่นครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ ไปก็ จักรยางไปไปไปไอ้ไปไปเห็นนี่แม่ลูกคนนั้นไปไปมักว่ะนี่ก็ย่างไป
ค่ะ
ย่างไปเบิ่งไอ้บ้านบ้านเพิ่นเป็นหยังเป็นแนวนี่วะ
เป็นแบบเดียวกันเบิด
อืม
เออ
ลักษณะเดียวกัน
เออ ลักษณะเป็นมุงหญ้า
มุงหญ้าเลี้ยงกันไปเลย
เออ
โอ้มุ่งหญ้า
หลายหลังบ่
หลายอยู่
เป็นหมู่บ้านบ่
ก็เป็นหมู่บ้านนะ
โอ
กระต๊อบกระแทบไปแล้วมันแบบ
้
แต่ว่า คนไม่เห็นนี่ล่ะ
บ่เห็นคน
เห็นแตาบ้าน
บ่
เห็นแต่สองแม่ลูก
เออ เห็นแต่สองแม่ลูกกันละแต่ว่าเห็นไอ้บ้านน่ะ
อ๋อ
เห็นอยู่ บ้านน่ะเห็นอยู่
ค่ะ
แต่เห็นแต่สองแม่ลูกกันละใส่เสื้อสีขาวทั้ง ทั้งคู่กันละ
ใส่
อืม
แต่
เสื้อสีขาว
เออ แต่ลูกสาวเพิ่นงามแห้ง
ห้อยมันเป็นเจ้าที่บ่
<laughs>
หรือว่าเจ้าที่เนาะ
ลูกสาวเพิ่นงามแห้งอะลูกสาวเพิ่น
บ่จักหน้าจักตาแม่นบ่
ค่ะ
เออ แต่ว่าไอ้แต่ผู้อื่นบ่เห็นนะเห็นแต่เป็นบ้าน แล้วอันนี้ก็เห็นแต่แม่กับลูกนั่นละอยู่ที่ผมผมไปนั่งอยู่หั่นนะแต่ว่า
อืม ค่ะ
แล้วจึงไม่ได้ไปนั่งอยู่ในบ้านเพิ่นหรอก แต่ไปยืนยืนอยู่ข้างทางนะ
อืมค่ะ
ค่ะ
เออ แต่ว่าบ้านเพิ่นก็อยู่ข้างทางนั่นละ
ค่ะ
ก็แนมเบิง
มักมักหลาย
เบิงเบิงลูกสาวเพิ่นนะ
มักหลาย
เออก็จะแอบมากเพิ่นเออแอบ
ในใจ
อ๋อแอบมัก
แอบมากเพิ่นแล้ว
ค่ะแต่ว่าได้คุยบ่
ลูกสาวเพิ่นเนาะ
บ่บ่ได้คุย
ได้ถามบ่
บ่ ก็แนมซื่อๆ
แนมซื่อๆ
เออ แนมซื่อๆว่าโอ้มักเด้ว่ะมัก
ค่ะ
ค่ะ
เคยเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นบ่ค่ะสองแม่ลูกบ่เคยเนาะ
บ่บ่บ่ อืม บ่บ่เคยเห็น
มักแห้งแล้วแม่นบ่
อ่า
แต่แต่ว่าน้าบ้านนี่ว่าแม่นคนบ่
คิดว่าคนหรือเป็นหยัง
มันก็จะอาจจะเป็นผีนะ
น่าจะเป็นผีเพราะว่าเป็นเป็นกระต๊อบน้อยๆน้อยๆไปเนาะ
อืมเพราะว่า เอ่อเพราะว่าสมัยไอ้ที่ว่าในความฝันมันไม่ใช่มืดเนี่ยมันเป็นกลางกลางเวนไอ้แบบนี้นะ
อ๋อ
ค่ะ
เออเป็นกลางวันแบบนี้นะ
ค่ะ
เหมือนเป็นกลางวัน
เออ เป็นกลางวัน ก็ใส่เสื้อสีขาวแล้วก็แอบ
ค่ะ
ลูกใส่สีไหน
ฮะ
ลูกใส่สีไหน
สีขาวคือกัน สีขาวเป็นลาย
แม่ก็สีขาว
แบบสีขาวแต่มันเป็นลายบักฮอดนะ
อ๋อค่ะ
สีขาวมีลายบักฮอด
อ่า
คิดว่าเป็นผีเจ้าที่แล้วล่ะเนาะ
เออก็เท่าแล้ว
ค่ะ
แต่ชุดสีขาวนะแต่เป็นเสื้อเป็นลายเสื้อลายนะ
ค่ะ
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 อืม
แต่ว่าให้นาบ้านนี่ตีเป็นตัวเลขนี่สิตีเป็นตัวใด
จะว่า จะเป็นสองหนึ่งหนึ่งสองบ่หรือจังไดเพราะว่าเอาตัวผมคนหนึ่งแล้วก็
ผู้หญิงสองคน
เออสองคนนะ
สองหนึ่งหนึ่งสอง
สองหนึ่งหนึ่ง
อ่า
หรือว่า หรือว่าผู้หญิงสองคนนี่สิ
น้ำสี่ก็เป็นเด้
น้ำสี่หรือว่าสี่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 
เอา
ผู้ชายก็เป็น
สี่หนึ่งบ่
ผู้ชายก็เป็นน้ำหกหรือว่าสี่หกสี่สี่หกสี่ก็เป็นไปได้เด้
เออ เออ แม่นอยู่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ผมว่าเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าผู้ชายนี่ก็จะน้ำหกเนาะ
มีมีผู้
ค่ะ
อืม
เดียวเนาะ
เออ
มีแต่
แล้วก็
เอา
นาบ้านนาบ้านนี่ไปผู้เดียวแม่นบ่
ไปไปผู้เดียว
ค่ะ
แต่ว่าผู้หญิงก็สองคนเนาะ
แม่น
ค่ะ
เอาสี่สี่หกจังสี่บอกค่ะ
เอาเอายังไงก็ได้สี่
เพราะ
เพราะว่านา
สี่หก
ว่าสองคนเนาะ
นาบ้านนี่ก็มักเขาเด้เนาะ
เออแอบมากเพื่อนอยู่
ค่ะ
ค่ะสิเกี่ยวกับนาบ้านนำเนาะ
ค่ะ
ต้องตีนาบ้านเขา
ผู้หญิงกับสองคนกับน้ำสี่หรือว่าสี่สี่หกหรือว่าก็สิเป็นสี่สองหกจังสี่ก็เป็นได้เนาะ
ค่ะ
ค่ะเป็นเลขสามตัวเพราะว่า
อ้าวถ้าถ้าอันก็เอาเอาลงไปเลยก็ได้เพราะว่า
ค่ะ
แต่ผมก็มักคือกันนี่ล่ะ
ค่ะ
มักอยู่บ่
เออมักอยู่
ค่ะ
แต่ว่าถ้าจะเอาย่อกับไอ้หกห้าหกนี่ผมก็ยังนำอยู่ดิ
ค่ะ
หกหานี่ยังมักอยู่แม่นบ่นะบ้าน
มักอยู่แล้ว
ค่ะ
หกห้า
ค่ะ
สามตัวนี้นะบ้านก็สิเป็นสี่สี่หกเนาะ
หกนี่เออ เออสี่สี่หก
ค่ะ
ค่ะ
เออ
สี่สี่หกสี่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 ยังก่อมึงหัน
สี่สี่หกหรือว่าผู้หญิงนี่ก็เพราะว่าเพิ่นสองคนเด้
สอง
สี่
ก็สิสี่หกสองหรือว่าสองหกสี่จังสี่ก็สิเป็น
คน
สี่
ไป
เออ
เอา
ได้เนาะ
เออ
สี่สี่หกหกสองเนาะ
เอาแล้วแต่
ค่ะ
เอาเขียนลงไปเลยแต่ว่าผมคิดว่าอาจจะเป็นอย่างซี่ได้นะ
อาจเป็นไปได้เนาะ
เออเพราะว่าไอ้ห้าหกหกห้านี่
หกหานี่นะบ้านนี้นำบ่เศร้าเพราะว่ามากหลาย
เออน้ำโอ้หลายแล้ว อืม
หกห้าบ่ค่ะ
ค่ะ
หกห้า
อืม
ค่ะ
นี่เป็นเด็กมักเนาะ
แม่นอยู่
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเลขเลขมักของนาวาน
อืม
หกหาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ฝันคักบนนาวานที่นำ
ก็ฝันเมื่อคืนนี่ก็มันก็ ฝันแล้วก็ ไอ้ ตุ๊กแกมันห้องดู
โอ
ก็เลย้หูเมื่อนะ
ก็เลยหู
ค่ะ
มาวันดีก็ห้องมาวันดีก็ห้องนะ
เมื่อ ค่ะ
ค่ะ
ผมก็เลยเอานี่ละนำไอ้ป้ายทะเบียนรถของผมนี่นะที่ไอ้ที่ว่า รถไอ้เว็บมันนะแต่ว่าไอ้
ค่ะ แต่ว่าทะเบียนรถนี่ก็ออกดีเนาะ
เออ ก็ มันงวดงวดที่แล้วมันออกยังก็ออกไอ้ แปดแปดห้าเนาะแปดแปดห้าข้างบนเอียงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ข้างบน หกอะไรอย่างเออ โอ้ ข้างล่างมันออกอันนั้นบ่แม่นบ่ ไอ้ที่ผ่านมานี่นะ
ผีไปไว้นี่บ่ค่ะ
เออข้างล่างมันออกแปดห้า
ค่ะ
แต่ข้างบนมันออก
ค่ะ
อ่ะหก หกแปดเจ็ดบ่แม่นอยู่บ่
แม่นบ่ แต่ว่าผู้
ผมว่าคือคิดว่าแม่นนะ
ค่ะ แต่จำบ่ค่อยได้
เออ
จำบ่ค่อยได้ค่ะผู้มาอันค่ะ
เออแต่นั่นน่ะผมก็เลยนำไอ้ป้ายทะเบียนรถ
อืม
แล้วก็ไอ้ตุ๊กแกมันก็ห้องอยู่เรื่อยแล้วมันก็จะหูเมื่อไวนะ
ค่ะ แต่ว่าน้าว่านฝันเมื่อคืนนี่บ่
เออฝันเมื่อคืน
อ๋อ มันฝันเมื่อคืนนี่
อ่า
ค่ะ ค่ะเรื่องราวความฝันของน้าว่านมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
หมดแล้วครับมันก็
ค่ะค่ะมีซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะ
อืมฝันมันก็คราวเดียว
ค่ะ
ค่ะ
ฝันบด้นนะ
ค่ะขอบคุณสำหรับแนวทางค่ะขอบคุณค่ะนะบ้าน
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนี่ก็มาสรุปตัวเลขของนาวานเนาะค่ะค่ะนาวานนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นผีเนาะค่ะ สองแม่ลูกเพิ่นว่าเนาะค่ะยืนอยู่เพิ่นว่าเนาะค่ะใส่เสื้อสีขาวเพิ่นว่าเนาะค่ะ แต่ว่านาวานนั้นในความฝันเพิ่นก็ไปมักลูกสาวเพิ่นเนาะค่ะไปมักลูกสาวค่ะ เพราะว่าลูกสาวงามเพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็มีกระท่อมน้อยเพิ่นว่าเนาะค่ะมุ่งหญ้าตะเปาะแต่แปะเพิ่นว่าเนาะค่ะเมืองผีเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นก็ตีเป็นตัวเลขเนาะค่ะตัวเลขของเพิ่นก็สี่ สี่หกค่ะสี่สี่หกเพราะว่าผู้หญิงสองคนก็ตีเป็นสี่เนาะค่ะ สี่สี่หกผู้ชายก็ เป็นน้ำหกเพิ่นว่าค่ะ สี่สี่หกสี่หกสองค่ะ เพราะว่าผู้หญิงสองคนเนาะค่ะเพิ่นก็ตีใส่สองค่ะ สี่หกสอง หกห้านี่ก็เป็นเลขมักของนาวานค่ะ เพิ่นตามค่ะหกห้าค่ะ วันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำลำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังๆ ไปกับความฝันของนาวานเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจข้ามก็ขอฝากช่องเจข้ามสามตัวเต็งน้ำนี้เด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจ้ข้ามสามตัวเต็งก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้ข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพอกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ